การเดินทางเยี่ยมมาก
สุดยอดของการเดินทาง น้ำหนักนี่แต่แรกเลยนะครับ ส.พรพิมล
ครับตามลักษณะเบิ่งหางไฟอยู่ทั้งฟ้า ให้พี่น้องเบิ่งเลข50 60นะครับไปที่100 80ขอให้ท่านให้ความสนใจกับตัวเลขพยาบาลตกโชคดี 3
พรพิมล
ส.พรพิมล
2 1ไป
อย่าหยุดอย่าหยุด
อย่าหยุด
อย่าหยุด
อย่า
ไป
การเดินทางเยี่ยมมาก
สุดยอดของการเดินทาง
มันเปลี่ยนทางหมุนดูโห อันตราย
กินอยู่มือมือกินแต่น้ำ
ควันไหม้เลย
ควันไหลมาอีกแล้ว
บางๆอยู่บางๆอยู่ ไฟมันนี่ขึ้นสูงเงื่อนเลย ลากไว้
ลาก ไหล ลาก
เรามีรีบๆเพื่อนนี่
ติด
ควันขาวออกแล้ว
ติด
อ้าวคือบ่เบรกล่ะคือบ่เบรกล่ะ เบรกแล้ว
โยหาของรับของนอน
ออกแล้ว
สูง มาก
สูงแห้งแล้วนี่
ปีศาจหางจากอำเภอเกิดในหาดเชิงสาธา ดูดลมแปดบ้านเลย เทพนม นะที่ไปยืนยิ้มเบยเบยอยู่ เดี๋ยวโคน
เอาเป้าดีใจ
มันมีก่อน ดึงไข่
เอ๊ะถือไป
อยู่แต่กลุ่มควันตัวเอง
เป่า สูง คอยยกคอยยกตัวเบาๆนิ่มๆ
ไฟมันเปลี่ยนทางหมุนดูน้องกันน้อง
เปียกเขาเส้นควัน ปรับแบบเขากะ2 นาทีแล้ว
120แล้ว เนี่ย
400สบายสบาย
ควันไหลกบอีกแล้ว
ไหนมองไหน
ไต่กลุ่มควันลงมาแล้วแต่ว่าควันไหลกบอีกแล้ว
แล้วก็เบาแล้ว
มองเห็นควันเมฆเมฆ
เมฆบ่
เบา
ควันมาพี่เมิดแล้ว
เข้าไปในเมฆนะครับ
เมฆหลัวเมฆหลัว
ระบบการเผาไฟ ช่วง หัวนะครับขาดช่วงท้าย ดากบ้านมือ
แว่นตาแกแดงแกแดงมาใส่กล่องเลยแว่นตาเดียว ตาดีแฮะ ไฟสิขามเฮาเลย
บ่ขาม
ฮะ
บ่ขามบ่ขามบ่ขาม
ขาม ขามทั้งซ้ายมือเฮา เออทางนี้นะครับ
ครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตแจ้งไปทาง พี่น้องทางอำเภอพนมไพรเด้อ นะซื้อบัตรทุเรียนไปนะครับเมื่อสามของเป็นต่อดอกไข่นะ
นั่นเดี๋ยวเขาได้อีกไงเลย
คนใหม่เขามายืนอีกแล้ว เขามารับช่วงต่อแล้ว
450เรื่องไฟ
ค่ะ
โอ้ยของมาบักโดนหนึ่ง
ย่านนั้น ฮะ
บอกองศาเบิ้ง
เปลี่ยนมือแล้ว
มีตัวราคาสร้างกระบอกเปิด48
ในการบังไฟเขาเมฆไปตะกี้นะครับ
โอ้ ของใช่ เงินสร้างตอนนี้เก่าเป็นบัว เขาก็สูงอยู่
นี่เฮ้ยเนี่ยมึง มันมีดำ
กับบัตรต่อไปนะครับบัตรต่อไป อุ้ยรอเลยนะครับรอเลยครับ
กลุ่มโก
เบาแหนมเช็คด้วย
เอ้า กระบอกวิตีก็ยังว่าเงินสร้างบ่ออกบัดเขาว่าราคา5848นำตี
เอ้าเงือเขาตาแป๊บเดียวมือ
ทีไรได้เยอะๆเยอะๆทีไรบัดนี้เงินสร้างบ่ออกบัดนี้แล้ว
ไปเป็นให้
ต่อเขาเจ้า37เขาบ่
คุยกันเลยเด้อ หลังจากให้วิโก้เป็นของ280พันไป
เจ้า37ก็จะ47
กับคุยกันกับใช้วิโก้รอ
แต่ทางนี้ตัว ฮะ จะลายอยู่ที่
เป่าดีลงดี ลงลงรายจากนี้จากนอก
เก่งจะได้สวมความทุกคน
อยู่ในเมฆ เท่าๆนี่มันขาวๆนี่
ครับขอบคุณนะ ค่ายของพระเอกพนม ร่วมบริจาค ทำบุญ 1,000 บาท
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 40 องศานะครับ
เป่าดีลงดี
แต่450เรื่องไฟ
ก็สิสู้ละ
น้ำหนักนี่แต่แรกเลยนะครับ ส.พรพิมล
หางจะได้จังเบา
ครับตามลักษณะเบิ่งหางของไฟอยู่ทั้งฟ้า ให้พี่น้องเบิ่งเลข50 60นะครับไป400
โอ้บั้งไฟผ่าน
ไป400ยังวะ
ลงบกไหล ส.พรพิมลมือนี้มืออื่น
เราไปขาวหรือเปล่า
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ35องศา
พี่สายทานโทรมาว่าผมไล่เลยเลยเขาบ่ไล่ก็สร้างราคาสี่ ไล่เขาบ่ไล่ บางสีพนมเมื่อยแล้ว บ่ได้ใส่
บ่ได้ดอกขาดกันหลาย
ส.พรพิมลเอาอื่นใครแน่นอนมื้อนี้
แต่500
กับเวลาในตอนนี้
500เคยได้ได้สพ
400ผ่านไป
470กิโล
แต่500ก็เนาะ
30องศานะครับ
บานสว่าง50 60บอล
ลอยไปน้ำร่มเรื่อยๆนะครับ
มันก็ตัก470
เดี๋ยวอีดอก470
ประมาณ10องศานะครับ
คอยยกคอยลดระดับเบาๆนิ่มๆ ยังทำเวลา
รับไปใหม่แล้ว
ตามลงมา เติม โอ้455
455นะครับ ส.พรพิมล